แม่ค้าขายข้าวแกงที่จังหวัดนนทบุรีโดนสาวใต้สุดแสบหลอกให้ไปร่วมลงทุนขายที่ดินนะครับอ้างว่าเดี๋ยวจะให้ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเสียเงินไป เจ็ดแสน ครับ ผู้เสียหายเป็นเจ้าของร้านขายข้าวแกงในตลาดเมืองใหม่สมบัติบุรีอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับถูกหญิงอายุ ห้าสิบสี่ ปีที่เข้ามานั่งกินข้าวในร้านตีซีจนสนิทใจครับชักชวนกันไปเป็นนายหน้าขายที่ดินโดยอ้างว่าจะให้ส่วนแบ่งค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกว่าด้วยว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายหน้าขายที่ดินให้กับกระทิงแดง หนึ่งพัน กว่าล้านบาทถ้าเกิดขายได้เนี่ยจะมีกำไรงามเลย สาวแสบยังขอให้ผู้เสียหายโอนเงินไปให้เพื่อใช้เป็นค่าดำเนินการเดินเรื่องซื้อขายที่ดินทางผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับโอนเงินไปให้หลายครั้งแถมยังไปหยิบยืมเงินจากเพื่อนเอาของมีค่าไปจำนำโอนให้เขาไปอีกรวมๆแล้วเป็นเงินเกือบ เจ็ดแสน บาทโดยเชื่อว่าเดี๋ยวจะได้ค่านายหน้าจริงๆสุดท้ายไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวเมื่อทวงถามอีกฝ่ายก็อ้างว่าเดี๋ยวจะหาเงินมาคืนให้หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยก็เลยตัดสินใจเข้ามาพบกับทนายโป้งนะครับเพื่อให้ช่วยพาไปแจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณีด้วยครับ